ญาแต่งตั้งนายหน้าแบบที่ 2 เราเรียกว่าสัญญาแต่งตั้งนายหน้าแบบ Exclusive เป็นสัญญาแต่งตั้งนายหน้าที่ไม่ใช่นายหน้าทุกคนที่จะกล้าทำกับท่านนะครับ สัญญาแต่งตั้งลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นการมอบสิทธิ์ครับให้นายหน้าเพียงรายเดียวในการดูแลการขายของท่าน แม้ว่าจะมีลูกค้าสนใจติดต่อผ่านนายหน้ารายอื่น ก็ต้องมาโคกับนายหน้าที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ เรื่องของค่าทำงานนั้นนะท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับ ท่านก็ยังจ่ายตามที่ตกลงกับนายหน้านั้นไว้เพียงรายเดียวนะครับ เขาจะไปแบ่งผลประโยชน์กันเองนะครับ ทีนี้สัญญาแบบนี้เนี่ยส่วนมากจะมีกำหนดเวลาสิ้นสุดนะครับ ข้อดีของสัญญาแบบนี้มีหลากหลายประการนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ สัญญาแบบนี้จะทำให้ผู้ขายเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามาใช้กับการขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ เรายกให้มืออาชีพเนี่ยเป็นคนดูแลนะครับ ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือว่ามีคนทำการตลาดโฆษณาให้ฟรี ไม่ต้องจ่ายครับ เป็นความรับผิดชอบของนายหน้านะครับ ข้อดีข้อที่ 3 ก็คือว่านายหน้าก็จะทุ่มเทในการขายทรัพย์ของเราแบบจริงจังและโฟกัสอย่างเต็มที่นะครับ มีการติดตามผลและรายงานผลอยู่ตลอดเวลาจนสิ้นสุดอายุสัญญานะครับ และข้อดีข้อที่ 4 ก็คือ มีมืออาชีพให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่เริ่มก่อนการขายช่วยตั้งราคา การหาการคัดกรองลูกค้า การเจรจาต่อรอง การทำสัญญาจะซื้อจะขาย การโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินนะครับ พูดได้เลยว่าตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการนะครับ ทุกอย่างที่พูดเนี่ยทำให้โอกาสในการปิดการขายมีมากขึ้นนะครับ แต่หลายครั้งเนี่ยคนก็มักจะมองว่าการทำสัญญาแบบ Exclusive มันเป็นการปิดโอกาสให้กับนายหน้ารายอื่นๆนะครับ ท่านอย่าลืมว่านายหน้าที่จะทำสัญญาแบบนี้ได้ส่วนมากจะเป็นนายหน้ามืออาชีพ ความเป็นมืออาชีพและประสบการณ์อันยาวนานทำให้เขาเนี่ยมีเครือข่ายนายหน้าหรือมีกลุ่มลูกค้าในมืออยู่แล้ว นั่นมันเป็นการเพิ่มโอกาสในการขายและการปิดการขายนะครับ แต่ข้อเสียของสัญญาลักษณะแบบนี้ก็มีก็คือว่าถ้าเกิดท่านเลือกใช้นายหน้าที่ไม่ดีหรือไม่มีความชำนาญพอ การปิดการขายของท่านก็จะช้าลง มันเป็นการปิดโอกาสอย่างหนึ่งนะครับ